โรคหนึ่งนะโรคยอดฮิตนะหลายคนกลัวค่ะคือมะเร็งอย่างเงี้ยทานได้ไหมคะมะเร็ง
มะเร็งที่ไม่แนะนำให้ทานเลยคือมะเร็งที่กำลังรักษา
อื
เช่นกำลังให้เคมีฉายแสงอยู่เพิ่งผ่าตัดใหม่ๆอะไรเงี้ยยังไม่แนะนำแต่ถ้าสำหรับมะเร็งที่ผ่านพ้นระยะในการรักษาไปแล้วเป็นช่วงของการฟื้นฟูร่างกายสามารถทานได้ดีด้วยซ้ำเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ต้องฟื้นฟูร่างกายไงหลังให้เคมีหลังฉายแสงไปร่างกายเหมือนเหมือนสึนามิเหมือนสึนามิลงเซลล์มันถูกทำลายไปหมดเพราะฉะนั้นช่วงนั้นเป็นช่วงที่ร่างกายต้องซ่อมแซมฟื้นฟูเพราะฉะนั้นต้องการสารอาหารดีมีประโยชน์เข้าไปช่วยเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งเพราะว่าเขารวมมีทั้งกลุ่มซ่อมแซมฟื้นฟูมีทั้งกลุ่มต้านอนุมูลอิสระมีทั้งกลุ่มเสริมภูมิต้านทาน
ม ค่ะ อื ม อ่อนเพลียอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ อ๋อ อืม ค่ะพูดว่าเมื่อกี้คำว่าสึนามิชอบมากเลยเพราะตัวเองก็เหมือนสึนามิมาเหมือนกันนะแต่ไม่ใช่มะเร็งนะสึนามิสึนามิในการใช้ชีวิตนะมาอย่างโชคโชนเหนื่อยค่ะเหนื่อยค่ะ
สึนามิลงหลายรอบ คนยุคนี้เป็นกันเยอะค่ะ
<laughs>